ราชา แวะกินข้าว อันนี้ก็คือของปู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ป่ะเราไปดูกัน
<laughs>
อันนี้ย่านะคะเนี่ยย่าเบี้ยว แม่สะใภ้ แม่สามีอาจารย์ เอกินข้าวยัง
ปู่สวัสดีค่ะ
อันนี้ มาอันนี้หน่อยก็เดี๋ยว มื้อเย็นกันละกันถ้ามาไม่ทัน อันนี้ต้มยำนะคะอันนั้นข้าวผัดปูค่ะ อันนี้ขนมค่ะ เป็นไง มาอีกแล้วไม่ถ้ากินเหลือก็ต้องแช่นะจ๊ะ นี่อันนี้อ้าว อันนี้ ข้าวหลามช็อตค่ะ กำลังอยากกินเลย อันนี้ขนมเปียกปูนค่ะ อันนี้ต้องกินมันเสร็จวันนี้นะ แล้วเป็นไงวันนี้
ปกติ
ปกติ
ฮึ
อ้าวอันนี้อาหารเสิร์ฟมาครบนะคะ อันนี้กินไม่หมดที่แช่เย็นเผื่อเช้าไม่ได้เอามาให้แต่เช้านี้ไม่ได้ลงไลน์หมายความว่าไม่มีนะคะ
ฮึ
เอ๊ะกดไลค์ด้วยค่ะกดไลค์ นี
เออ
่
<laughs>
<laughs> อ่ะไปแล้วนะ
ปู่สวัสดีค่ะ